สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวหอยแครงน้ำจิ้มแซ่บนะคะ ต้มเลือดหมูนะคะ มากินเหลือว่า ตอนกลางวันแล้วนะคะ ก็เหลือแค่นี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็มากินกันได้เลยนะคะ เน้นๆนะคะหอยแครงนะคะ หอยแครงสดๆเลยค่ะแกะยากมากเลยค่ะ ยังเหลืออีก เอามากินกันได้เลยนะคะ เล็บเสียหมดเลยเนี่ย แกะหอยแครง แกะจนเล็บเสีย นี่ค่ะ เป็นหอยสดๆนะคะ หอยสด ก็อร่อยดี เขาบอกหอยแครงบำรุงเลือดนะ กินกันนะคะนี่กินหอยแครง หอยแครงต้มเลือดหมู ต้มจืดนะคะ แบบหมดแล้วเหลือแต่ว่า เอามากินอีกนะคะประหยัด นี่นะคะเอามาซดน้ำนะคะ หอยสดๆนะคะ เราก็ลวกสุกนะคะขนาดลวกสุกเราจะให้เขา เอาเลยนะ แกะได้ง่ายก็แกะยากเหมือนเดิม แกะแบบนี้เลยนะคะ ไม่งั้นมันจะเปิด กินข้าวกันค่ะ อร่อยอร่อย กินแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ หอยแครงแท้นะคะมันจะเล็ก กินกันทุกวันก็อร่อยไปทุกวันนะคะ บำรุงเลือด เขาพูดมาอย่างนั้นนะ เราไปอ่านมานะ ชาไปป่า เสียงนกนะยังไม่กลับบ้าน ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยนะนก ต้มจืดแบบนี้ก็อร่อยดีนะ มีผัก กินแบบง่ายๆนะกินหมดแล้วหมดเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ มีมาให้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ยาวขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันตอนไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ